สวัสดีครับผมเซลนัทอีซูชุมแพ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่สนามทดลองขับ 4x4 ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรถ Isuzu Cab SDA นะครับ 2024 ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเรามาดูด้านหน้านะครับ Cab SDA 2024 นะครับ โฉมนี้นะครับหล่อแน่นอนนะครับผมกับสายแต่งซิ่งแบบกระจังหน้าใหม่นะครับหล่อขึ้นนะครับมาดูด้านในนะครับของ โฉม 2024 รุ่นนี้นะครับหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จาก 7 นิ้วนะครับรุ่นนี้จะเป็น 8 นิ้วนะครับใหญ่ขึ้นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์อีซูโฉม 2024 ใหม่ล่าสุดนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043-311-313 นะครับแล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวของผมเซลนัทอีซูชุมแพ 0800117533 นะครับขอบคุณครับ